สวัสดีจ้ามื้อนี้แอดก็ได้พา เอฟ ซี มาอยู่ที่วัดถ้ำแสงธรรมนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางลงนะคะก็มานำกัน มากับไอกานะคะ มากับพี่กาพารวยเนาะคะก็ได้นำซื้อน้ำมาถวายให้กับพระอาจารย์เนาะค่ะ พอดีช่วงนี้ก็อาทิตย์หนึ่งหรือว่าสองอาทิตย์ค่อยจะได้มาหาพระอาจารย์เนาะค่ะ นานๆมาครั้งหนึ่งเนาะค่ะ เนี่ยจะได้พาไปเมืองด้านล่างนะคะก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่ามื้อนี้จะได้แนวทางหรือบ่ได้ค่ะรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ แต่แนวทางนะคะก็จะพาย่างไปส่องเมืองอยู่ที่ต้นแม่ตะเคียนคือเก่านะคะงวดที่แล้วก็พา เอฟ ซี ไปส่องเนาะคะแต่บ่รู้เนาะคะว่า เอฟ ซี เพิ่นได้โตใดเนาะค่ะก็ต้องรอแต่ถามไอ้กาอีกเที่ยนึงเนาะคะว่าไอ้กาเพิ่นจะลงไปขออยู่ที่ต้นแม่ตะเคียนบ่เนาะค่ะก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะแต่ถามไอ้กาอีกเที่ยนึงเนาะค่ะไอ้กาเพิ่นจะได้ไปบ่เนาะค่ะสำหรับอยู่ที่ต้นแม่ตะเคียนอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ นี่นะคะก็ถึงแล้วเนาะค่ะฮอดแล้วฮอดด้านล่างแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวจะได้พาไปกราบพระเนาะค่ะ อันนี้เป็นตู้เก็บของเนาะค่ะสำหรับตู้เก็บของสำหรับ เอฟ ซี เพิ่นเอาสาดมาถวายเนาะค่ะ นี่นะคะพระอาจารย์เฮ็ดไว้ถ้าใส่เนาะค่ะมาฮอดแล้วก็กราบพระก่อนเนาะค่ะกราบพ่อก่อนนี่ก็เป็นจำนวนเงินที่ว่าเอามามอบให้กับพระอาจารย์เนาะค่ะสำหรับสายบุญเนาะค่ะมาร่วมสร้างวัดถ้ำแสงธรรมเนาะค่ะก็เป็นจำนวนเงิน สองพันหนึ่งร้อย บาทเนาะค่ะก็อนุโมทนาสาธุกับสายบุญวัดถ้ำแสงธรรมด้วยนะคะก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าจะมีแนวทางบ่เนาะค่ะก็ตามแอดมาเลยจ้า
แดดบ่ออกก็บ่ได้เฮ็ดต่อเฮ็ดทันได้แล้ว
อืมตู้ตู้ใส่สาดไปติครับ
แม่นตุ
ครับ
ไฟเบิดก่อนไฟแฮดแฮด
ไฟปั่นบ่ครับอาจารย์
บ่แล้วก็ไฟฟ้า
ไฟโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ เชื่อมเลย
สว่าน บ่แหล้วเอามาจ่อนะ
อ๋อเอามาเจาะ
จ่อยิงนั่นดอก ชีวิต นอนถ่ายไฟมันชาร์จมันจั่งสิเฮ็ดว่าซั้น
ครับ
ยังงานเก็บมันทันได้แล้วอยู่ ผู้ใด นี่เบอร์ครู
อ๋อเบอร์คู่ที่อาจารย์ส่งให้ผม
เว้ย
ครับ
อันนี้แม่นเฮ็ดงานพยาบาล
พอดีผมแคปอยู่ใน
อันนี้ ค้าขาย
ครับอาจารย์ อันนี้เป็นเงิน เอฟ ซี ฝากร่วมสร้างภายในวัด
อืม สร้างในวัดติ
ครับ
เดี๋ยว
สองพันหนึ่งร้อยบาทนะครับ
แต่งตัวบ่สุภาพปานใด ขอพรนำคนเอาเด้อ เอา เอาให้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อ มีโชคมีลาภตลอด เอาไปเข้าบัญชี
ครับ
ให้โชคๆ ให้ผ่านอุปสรรค พ้นทุกข์พ้นยากพ้นความลำบาก ทานมาแล้วก็ให้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าพู้นน่ะ มีความสุขความเจริญ
อาจารย์มีนิมิตอิหยังฝากบ่ครับอาจารย์
หือ
นิมิต โอ้ยบ่ค่อยเห็นอาจารย์มีนิมิตจักเที่ย
แต่ว่า ฝันเกี่ยวผู้เฒ่าอยู่มัน มันเก่าสิมาอีกอยู่ มีอยู่
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
ครับ ผมก็ฝันเห็นผู้เฒ่าอยู่ไปขอไปขอแนวทางเพิ่นกลับคืนมาฝันเห็นเพิ่น มายืนเห็น
มันอยู่
บ่แม่นสิมีเก้าอยู่ติ
มันบ่หนีบ่เก่า
ครับ
มันซ่อมเบิ่งมันก็บ่แน่นะความหมาย แต่ช่วงมันก็บ่ค่อย อันนั้นปานใดดอก โดนโดนจั่งเกิดเทื่อหนึ่งแต่ว่า มันโดนแล้วนะ
ครับ
อือ ฝันเห็นผู้เฒ่า
ครับ
แต่ว่าก็ มันก็คลับคล้ายคลับคลานะ
ให้สายบุญเพิ่นไปแปลเอา เห็นผู้เฒ่า
ลองลองเอา
ครับผมสิ ไว้ลงไปขออาจารย์
อืม
ธูปเสี่ยงทายนำอาจารย์เหลือบ่ครับ
อืม บ่ลองลองเอาตัวนี้ลองลองลอง เอา ลองเอาอันนี้ไปจับมันนั่น แต่ว่าสามตัวนี้อย่าจับใส่กัน
ครับ
แต่เอาตัวนี้มาจับใส่
เอ้าว่าสิถามอยู่ ศูนย์เก้าอันนั้นหนึ่งจั่งซี้
หนึ่ง
ออกเขาปั่นบอกศูนย์เก้าหนึ่งนี่ว่าสิถามพระอาจารย์อยู่ว่ามันสิมาบ่
ศูนย์เก้าหนึ่ง
มันมาอยู่แต่ว่ามันบ่มานำกันนั่น
เออมาแล้วกัน
อ๋อบ่มานำกัน
เห็นมาสามตัว
ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง
เออ มันสิมามันก็มีแต่เท่านี้คือมาใส่ตัวเดียว
ครับ
ผมใส่ตัวเดียวนี่
เอาสิขึ้น
เผลอๆมันก็อยู่นำรถนั่นน่ะ
อยู่ในรถบ่ครับ
แม่นว่าอยู่ในรถ เอาตัว สองตัวผมมาใส่ตัวนี้กับตัวนี้บ่ต้องใส่
ครับ
สามตัวนี้บ่ต้องเอาใส่กันมันก็เหลือแต่ตัวนี้กับตัวนี้
ครับ
แต่ว่าตัวนี้มันมาแล้วมันบ่มาแล้วมันขึ้นมาใส่นี่บน
เอามันสิขึ้นไปใส่ตัวนี้
ตัวนี้บ่ต้อง มันเหลือแต่ตัว
ครับ
ก็ตัว มันเหลือแต่ตัว สามตัวจับใส่กัน
อยู่ในป้ายทะเบียน
เออ ตัวหนึ่งเก่าก็บ่ต้องจับ
ครับ
มันเหลือแต่ มันเหลือแต่เจ็ดเก้ากับสิบ
มันเห็นผู้เฒ่า
เจ็ดเก้ากับ สิบเจ็ดนั่นตัว
ครับ
มีเท่านั้นเลย
เอา เอาไปใส่หมอนไว้หาเทียบกันดี เอาไว้ในกระเป๋า
จำช่วยกันได้ไว้อยู่นี่
อืมไปแนมบอกเขาเจ้าเห็นอยู่อันมองใส่มองเขาปั้นอะไรเขาเจ้าว่าสี่หกสี่หกนั่นนะคนหนึ่งว่าสี่ห้าคนหนึ่งว่าสี่หกคนหนึ่งว่า อิหยังห้าสองสี่สอง
ครับ
แต่มันบอกว่าออกสี่สอง
ออกสี่สอง ออกบ้านเลขที่ปู่ย่าอีหลีแหมอาจารย์
ยังว่าแหล้ว
ผมก็ ไปขอ ตอนไปขอตอนแรกแรกเพิ่นบ่ให้เดะอาจารย์ เป็นบอกมันย้ายไหม
อืม
เห็นผมเลยว่าคันย่าบ่ให้มื้อนี้ผมสิกลับมาขออีก <laughs> เพิ่นเลยให้ เพิ่นว่าให้แล้วมันก็บ่เอาเพิ่นว่า
อืม
บ้านเลขที่สอง เอ้ย ห้าสี่สอง
ห้าสี่สอง
ขึ้น ฝันว่าเรือนหลังบักใหญ่
อืม
ก็เลยเป็นหกสี่สอง
อืมคนบ่ซื้อคนเลขอันนั้นมันก็เข้าอยู่วะเลขผมตัว
ครับ ครับ เลขประมูลเข้าอยู่ แต่เพิ่นจับบ่ถูก เลข เลขมา มาถูกหมดเลยนะ
มามาเท่าไหร่วะมาสองสี่
สองสามสี่
สองสามสี่
ครับ
เขาเจ้าจับไปมันหกสี่เขาเจ้าจับไปหกสี่เนาะแต่ว่าเลขเด่นมันสองกับสี่บ่
ครับ แม่นครับ
ตัวหกหมื่นมันออกนำกันแน่สาธุ
<chuckles> มานำกัน
มีเฮ็ดแขน <laughs> นึกว่าคนบ่มักเนาะ
ครับ
อืมนี่ตะเคียนเพิ่นก็อยากบังอยู่ทางใต้ไปซี้ให้เขาเจ้าเบิ่งนี่แหล้วว่ามาสวดมนต์แยงไฟมามาเห็นอยู่ใต้นี่เขาเจ้าก็ซุมกันผู้หนึ่งก็ว่าสี่หกผู้หนึ่งก็ว่าไปจั่งใดแหล้วของเขาเจ้าเขาเจ้าพากันเบิ่ง
อืม เพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นบ่ งวดนี้บ่ทันมีคนเห็นบ่ครับอาจารย์
แนมเบิ่งอันเก่าก็ยังเห็นอันเก่าอยู่วะแต่ว่าอันเก่ามันว่ามันผ่านมาแล้วล่ะ
ครับ
ว่าอยู่นี่บ่นี่ฮอดก่อนเนาะเขาเจ้าแนวไว้จั่งใด
เห็นตัวใดไหม อยู่ไส หึ
อืม
ที่ว่าเห็นเลขห้าเจ็ดอยู่ไส
เห็นอยู่นี่นะ
อีกคือคืออีกคือคือก็เท่านะ
นี่เนาะค่ะก็จะได้พามาเมืองด้านบนเนาะค่ะ การเฮ็ดการสร้างนะคะ นี่เนาะค่ะ การเฮ็ดการสร้างก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่นะคะก็เป็นศาลานะคะเราก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะเฮ็ดตามแรงศรัทธาเนาะค่ะเพราะว่าเราไม่มีตังค์เยอะเนาะค่ะเราก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะค่ะค่อยเฮ็ดทีละเล็กทีละน้อยไปเนาะค่ะตามบุญแรงศรัทธาเนาะค่ะก็แอดก็มื้อนี้ก็ได้มามอบเงินให้กับพระอาจารย์แล้วเนาะค่ะแอดก็เลยได้พา เอฟ ซี มาดูด้านบนเนาะค่ะการเฮ็ดการสร้างเนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็นศาลาเนาะค่ะนี่นะคะแอดก็ได้พามาเมืองเนาะค่ะว่าคืบหน้าไปฮอดไสแล้วนะคะ อันนี้ก็ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปเนาะค่ะตามแรงศรัทธาเนาะค่ะแอดก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะที่ว่ามาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างเนาะค่ะผู้ละห้าบาทสิบบาทเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นก็ได้เอาเงินมามอบให้กับพระอาจารย์เป็นจำนวน สองพันหนึ่งร้อย บาทเนาะค่ะก็อนุโมทนาสาธุกับสายบุญวัดถ้ำแสงธรรมเนาะค่ะก็อนุโมทนาก็อนุโมทนาสาธุกับ เอฟ ซี นะคะก็แอดก็ขอให้ เอฟ ซี สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะร่ำรวยร่ำรวยเนาะค่ะนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่เนาะคะสำหรับแนวทางเนาะค่ะแนวทางก็จับจับเจ็ดกับเก้าเนาะค่ะแนวทางปริศนาเนาะค่ะเดี๋ยว ตอนนี้แอร์ก็จำจำบ่ได้เนาะค่ะแต่แนวทางปริศนากับพระอาจารย์ก็เอามาให้อยู่เนาะค่ะจับเจ็ดกับเก้าเนาะค่ะจับเจ็ดกับเก้าเนาะค่ะก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะก็รอเลขสูตรเนาะค่ะรอเลขสูตรกล้าพารวยนะคะ ว่าจะได้โตใดหรือว่าของน้องน้ำทิพย์จะได้โตใดเนาะค่ะถ้า เอฟ ซี ท่านใดมาคลิปนี้นะคะแอร์ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป หาแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอร์ก็ต้องขออนุญาต เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ